บิตคอยน์พุ่งทะยานสูงเมื่อทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง ETF ฮอตตามกัน แต่ความหวังในเรื่องการสำรองบิตคอยน์ของรัฐกลับเงียบหาย มูลค่ารวม TVL พุ่งกระฉูดจนติดเทรนด์โซเชียล โซลาน่าจะสามารถยืนระยะในกระแสนี้ได้หรือไม่ เมื่อทรัมป์เข้ารับตำแหน่งแต่ไม่ได้พูดถึงบิตคอยน์เหรียญทรัมป์ล้มเหลว และกระแสปลอมทั้งหมดดิ่งลงพร้อมกัน อีเธเรียมกลายเป็นผู้นำท้ายสุดในโปรเจกต์หลัก จะสามารถพลิกฟื้นในปี 2025 ได้หรือไม่ อีลอน มัสก์นำทีมใหม่ถูกกล่าวหาว่าผิดกฎหมาย DOGE ไปทำลายขนมเค้กของใครกันแน่ DOGE แผนกใหม่ถูกฟ้องร้องตามกฎหมายหนักหน่วง 30 หน้า มัสก์จะจัดการอย่างไรต่อไป เปิดเผยฟาร์มเหมืองในเท็กซัสเครื่องขุด Dogecoin ใช้ leverage เพื่อเครื่องขุด Bitcoin ได้อย่างไร เครื่องขุด Dogecoin เปิดโหมดทำเงินกำไรเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน วัดโลกใหม่ด้วยคริปโตเคอเรนซีเปิดเคล็ดลับความมั่งคั่งตลอด 24 ชั่วโมง แล้วค่อยๆ มั่งคั่งไปพร้อมกัน วันอังคารที่ 21 มกราคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ BitcoinTV กับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ NFT Your Talent Our Investment Unlimited Gains และก่อนอื่นค่ะ เรามาเริ่มที่ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นไปถึง 109,000 ดอลลาร์ สร้างสถิติสูงสุดใหม่ และผู้ถือบิตคอยน์ทุกคนสามารถทำกำไรได้ และนี่คือการเพิ่มขึ้นหลังจากที่บิตคอยน์เพิ่มจาก 70,000 ดอลลาร์สหรัฐ ไปถึง 108,000 ดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ซึ่งเป็นการเข้าสู่สถานะทำกำไร 100%อีกครั้งค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผลกระทบจากกระแสของทรัมป์ทำให้มีการไหลออกของบิตคอยน์จากการแลกเปลี่ยนหลักๆ กว่า 20,000 เหรียญ คิดเป็นมูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ สร้างความคึกคักให้กับการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ค่ะ และช่วงเช้ามืดของวันนี้ตามเวลาของปักกิ่งค่ะ ทรัมป์ได้เข้าพิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 อย่างเป็นทางการ แม้ว่าทรัมป์จะไม่ได้พูดถึงสกุลเงินดิจิทัล แต่ต่างจากข้อมูลของ Arkham พบว่าโครงการคริปโตของครอบครัวทรัมป์อย่าง World Liberty FI ได้ซื้อบิตคอยน์มูลค่า 4.7 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลของ Polymarket ชี้ว่า โอกาสที่ทรัมป์จะสร้างเงินสำรองบิตคอยน์ใน 100 วันแรกหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนั้นลดลงเหลือเพียง 30%นิดๆค่ะ ซึ่งเป็นการคาดการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อการเดิมพันบิตคอยน์ของตลาดกระทิงค่ะ บิตคอยน์พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ นักเทรดมีความหวังเชิงบวกต่อรัฐบาลที่เป็นมิตรกับทรัมป์และการแสดงฤดูกาลของบิตคอยน์ในเดือนกุมภาพันธ์ ในขณะเดียวกันค่ะ ความผันผวนของราคาเพิ่มสูงขึ้น โดยความผันผวนที่สอดคล้องและความผันผวนจริงได้ทำระดับสูงสุดใหม่ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2024 เป็นต้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาดมีความต้องการออปชันเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะออปชันซื้อ ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์อย่างมีความหวังสำหรับบิตคอยน์ในอนาคต และปัจจุบันประมาณ 10%ของบิตคอยน์ในสหรัฐค่ะ ถือครองโดยภาครัฐและเอกชน โดยภาคเอกชนถืออยู่ที่ 9%ภายใต้ผลกระทบจากทรัมป์ตลาดอนุพันธ์ของเอเชีย มีการเพิ่มขึ้นอย่างแพร่หลาย และข้อมูลจากตลาดฮ่องกงค่ะเผยว่า ETF Bitcoin 3 ตัวทำสถิติสูงสุดใหม่ โดย ETF ของกองทุนหัวเซี่ยฟัน อยู่ที่ 13.51 ดอลลาร์ฮ่องกง และ ETF ของเจียฉือ International อยู่ที่ 3.55 ดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งทั้งสองกองทุนค่ะได้ทำลายจุดสูงสุดจากเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา Trump Effect ค่ะได้จุดกระแสความเชื่อมั่นในเชิงบวกในวงการบล็อกเชนอีกครั้ง โดยที่ Total Value Lock หรือ TVL ของ Solana พุ่งทะลุ 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างสถิติสูงสุดใหม่ และปริมาณการซื้อขายรายวันบนแพลตฟอร์มซื้อขายแบบกระจายอำนาจหรือ DEX ของ Solana ทำลายสถิติเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันค่ะ โดยเมื่อวานนี้ตามเวลาของสหรัฐ พุ่งแตะถึง 3.9 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยในจำนวนนี้ค่ะ 1.2 หมื่นล้านดอลลาร์มาจากโทเค็นของครอบครัวทรัมป์ และ 1.29 หมื่นล้านดอลลาร์มาจากคู่ซื้อขาย SOL และ USD รายได้ของวัน Solana พุ่งทะยานไปถึง 56.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าสถิติเดิมเมื่อเดือนพฤศจิกายนถึง 2 เท่า และข้อมูลจาก Google Trends แสดงให้เห็นว่าการค้นหาคำว่าซื้อคริปโตและซื้อ Solana พุ่งแตะคะแนนสูงสุดที่ 100 ขณะที่คำว่า Coinbase และแอปคริปโตก็ตามมาติดๆ แม้ว่าการเพิ่มขึ้นของปริมาณการซื้อขายจะช่วยผลักดันราคาของ Solana ให้เติบโต แต่ก็ไม่ควรมองข้ามความเสี่ยงของตลาดที่ร้อนแรงจนเกินไป โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกเพื่อรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และในระหว่างนี้ค่ะการรณรงค์การหาเสียงของทรัมป์ได้เปลี่ยนจากการเรียกบิตคอยน์ว่าการฉ้อโกง มาเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งของสินทรัพย์ดิจิทัล โดยสัญญาว่าจะทำให้สหรัฐเป็นศูนย์กลางของสกุลเงินดิจิทัลระดับโลก และเผยแผนการที่จะสร้างทุนสำรองสำหรับบิตคอยน์และในเวลา 1 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ ระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์ได้ให้คำมั่นในการสร้างอเมริกาที่ภาคภูมิใจค่ะ และการเจริญรุ่งเรืองและเป็นอิสระ พร้อมกับการประกาศการเริ่มต้นของยุคทอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ท่ามกลางความผิดหวังของชุมชนคริปโต ในสุนทรพจน์ของเขานั้นกลับไม่มีการกล่าวถึงบิตคอยน์หรือสกุลเงินดิจิทัลเลย
I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
ในคำกล่าวสาบานเข้ารับตำแหน่ง ทรัมป์ได้ชี้แจงว่านโยบาย America First ของเขาจะได้รับความสำคัญเป็นอันดับแรก โดยวางแผนที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทางเศรษฐกิจและพลังงานแห่งชาติ และยุติการคุ้มครองสำหรับผู้อพยพที่ผิดกฎหมาย โดยอย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้กล่าวถึงบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใด เอกสารจากทำเนียบขาวระบุว่าลำดับความสำคัญหลักของรัฐบาลทรัมป์เน้นไปที่ความมั่นคงของชาติ นโยบายพลังงาน นโยบายการค้า และการปรับปรุงประสิทธิภาพของรัฐบาล โดยไม่ได้มีการกล่าวถึงคริปโตเคอเรนซีในลำดับความสำคัญ
Just a few months ago, in a beautiful Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through my ear.
But I felt then and believe even more so now that my life was saved for a reason. I was saved by God to make America great again.
ในสุนทรพจน์การเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์ซึ่งไม่ได้กล่าวถึงสกุลเงินดิจิตอล ราคาบิตคอยน์ตกลงอย่างรวดเร็วในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ โดยในเวลา 1:30 น.ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 100,555 ดอลลาร์ เหรียญคริปโตอื่นๆ เช่น ETH SOL Doge ก็ได้รับผลกระทบและลดลงในช่วงสั้นๆ โดยนอกจากนี้เหรียญมีมทรัมป์ที่ทรัมป์เปิดตัวเมื่อวันที่ 18 มกราคมไม่ได้รับการกระตุ้นใดๆ ปัจจุบันราคาลดลงมาอยู่ที่ 32.5 ดอลลาร์ โดยลดลงไปถึง 30.12% ในระยะเวลา 24 ชั่วโมง
อย่างที่เขาพูดกันค่ะว่าข่าวดีมักจะตามมาด้วยข่าวร้าย และถ้าคุณติดตามรีวิวและรายงานประจำวัน ถ้าคุณติดตามรีวิวและรายงานประจำสัปดาห์ของเรา และถ้าคุณได้คัดลอกการเทรด คุณก็น่าจะออกจากตลาดไปแล้วตอนนี้ และลองคิดดูค่ะว่าเวลาการเปิดตัวของทรัมป์คอยมันจะเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปหรือเปล่า และอย่าลืมค่ะว่าเพื่อให้ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี มีเงินจากนักลงทุนใหญ่ๆหลายคนได้ทุ่มเทเข้าไปมากขนาดไหน และมันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นสู่อำนาจ และแน่นอนว่าเขาต้องแสดงความโปรดปรานกลับไปบ้าง ดังนั้นไม่ว่าจะมีคนพูดว่าเขากำลังลดทอนสิทธิของนักลงทุนรายย่อย หรือกล่าวหาว่าเขากำลังแสวงหาผลประโยชน์จากการเก็บเงินไม่รู้จบ ความจริงก็คือเป้าหมายของเขาไม่ใช่กลุ่มนักลงทุนรายย่อย และอีกอย่างทุกคนคิดหรือไม่คะว่า ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของทรัมป์คอย มันช่างคล้ายกับลักษณะของใบหน้าของเขาเหลือเกิน หลูซุนไม่เคยกล่าวว่าไม่ว่าในอดีตชาติจะทำกรรมอะไรไว้ การถืออีเธอเรียมก็นับว่าได้ชดใช้หมดแล้ว การแสดงผลของอีเธอเรียมในรอบนี้ค่ะทำให้ผู้ถือเหรียญตกใจ เมื่อมันกลายเป็นหนึ่งในโปรเจกต์หลักที่มีการเคลื่อนไหวต่ำที่สุด จนถึงตอนนี้ค่ะอีเธอเรียมได้ปรับตัวขึ้นเพียง 2.8% ในช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งต่ำกว่า Bitcoin ที่ 18.7% และ BNB ที่ 10.4% ในบรรดาสกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าตลาดสูงสุด 5 อันดับแรก อีเธอเรียมค่ะมีผลประกอบการไตรมาสที่ต่ำที่สุด แต่ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจค่ะ เนื่องจากตลาดใหญ่ยังไม่จบลง และหากการนำบิตคอยน์มาใช้งานเพิ่งเริ่มต้น การเข้ามาของคริปโตและ Web3 ก็อยู่ในช่วงแรกๆ ในปี 2025 ค่ะ อีเธอเรียมจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้หรือไม่ หรือมีเหตุการณ์สำคัญและการพัฒนาใดบ้างที่ควรจับตามอง
ในขณะนี้สถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องกำลังผลักดันการเปิดตัว ETF ของ Ethereum ที่รองรับรางวัลจากการ Stake โดยโครงการ WLFI ที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทรัมป์เป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนเครือข่ายหลักของ Ethereum และพึ่งพาการสนับสนุนจาก DeFi อย่าง AAVE และ Chainlink โดยคลังของโครงการได้สะสม ETH และโทเค็นในระบบนิเวศของ Ethereum ไว้จำนวนมาก และในช่วงนี้ได้ทำการแลก WBTC เป็น ETH ในปริมาณมาก นอกจากนี้ค่าธรรมเนียมบล็อกของ Layer 2 ก็กลายเป็นตัวหลักในการเผาแก๊สของเครือข่ายหลัก Ethereum โดยมีเงินทุนไหลเข้ามามากกว่า 55,000 ล้านดอลลาร์ และมีปริมาณการทำธุรกรรมขยายตัวมากกว่า 2,500% เมื่อเทียบกับเครือข่ายหลัก
Ethereum has been a laggard. I think it plays some catch up. I think it outperforms Bitcoin going forwards for a bit because if we sit back and look at what the regulatory changes might be, That is the platform upon which most of the institutions will start doing stuff.
สำหรับบริษัทใหญ่และสถาบันต่างๆ นอกวงการ เช่น Sony และ Deutsche Bank Layer 2 เป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมในการเข้าสู่ธุรกิจ Web3 ค่ะ เพราะมีอุปสรรคในการเริ่มต้นที่ต่ำ และยังสามารถได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากระบบนิเวศของ Ethereum ในการนำเข้าเหล่าสถาบันเหล่านี้ค่ะ การนำ Layer 2 มาใช้ในองค์กร อาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ว่า Ethereum จะยังคงมีข้อได้เปรียบในระบบนิเวศที่ชัดเจน แต่ในขนาดของมันในปัจจุบันค่ะทำให้ไม่ง่ายที่จะดึงดูดเงินทุนเข้ามาเหมือนในรอบตลาดก่อนๆ เช่นเดียวกับที่ Bitcoin ต้องการการสนับสนุนจาก ETF แบบ Spot และการสำรองเชิงยุทธศาสตร์ในการผลักดันราคาให้สูงขึ้น และ Ethereum จะได้รับแรงผลักดันเพิ่มเติม จากการอัปเกรดเทคโนโลยีและการเติบโตของระบบนิเวศ Web3 ในปี 2025 Ethereum ยังคงมีหลายสิ่งที่น่าสนใจและคุ้มค่าที่จะติดตาม เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ โครงการการจัดตั้งกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลที่ทรัมป์วางแผนไว้ ได้สร้างกระแสฮือฮาทำให้ราคาของ Dogecoin พุ่งขึ้นเกือบ 20%ในช่วงเวลาหนึ่งขององค์กรใหม่นี้นำโดยองครักษ์ของทรัมป์อย่างเอรอน มัสก์และผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนก่อน วิเวก รามาสวามี รามาสวามีค่ะเป็นที่รู้จักจากการสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีและในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2023 เขาได้เรียกร้องให้มีการผ่อนคลายการควบคุมคริปโต แต่ในเดือนมกราคมปี 2024 ค่ะ เขาก็ได้ถอนตัวออกจากการเลือกตั้ง ตามข้อมูลที่ทราบ ภารกิจจากกระทรวง DOGE จะสิ้นสุดลงในวันที่ 4 กรกฎาคม 2026 โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างรัฐบาลที่มีขนาดเล็กกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า และมีการปกครองที่ลดการทำงานที่ซับซ้อนค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเป้าหมายจะดูดี แต่ในด้านของทฤษฎี ในความเป็นจริงกลับเจอปัญหาทันทีหลังจากก่อตั้งได้ไม่นานค่ะ
ตามรายงานของ The Washington Post สำนักงานทนายความเพื่อสาธารณประโยชน์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ วางแผนที่จะฟ้องร้องสำนักงานใหม่ของทรัมป์อย่าง DOGE โดยกล่าวหาว่าฝ่าฝืนพระราชบัญญัติความโปร่งใสของรัฐบาลกลาง และพระราชบัญญัติคณะกรรมการที่ปรึกษาของรัฐบาลกลางหรือ FACA โดย FACA กำหนดให้คณะกรรมการที่ปรึกษาของรัฐบาลต้องปฏิบัติตามกฎการเปิดเผย และสรรหาบุคลากร รวมถึงการบันทึกการประชุม และเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมได้ไคแมคคลานาฮาน กรรมการบริหารที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ ได้กล่าวในคำร้องที่ยาวถึง 30 หน้า โดยระบุว่า DOGE ไม่ได้ดำเนินการอย่างสมดุล ไม่ได้เปิดเผยบันทึกการประชุม และไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าร่วม โดยเขาย้ำว่า DOGE ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของ FACA และการประชุมทั้งหมดจะต้องเปิดให้ประชาชนเข้าร่วม
Your money is being wasted, and the Department of Government Efficiency is going to fix that.
เมื่อการฟ้องร้องเริ่มต้นขึ้นค่ะ จะก่อให้เกิดการต่อสู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับวาระของรัฐบาลใหม่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการจัดตั้ง การดำเนินงาน และอนาคตของกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาล โดยตามประกาศเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน เป้าหมายของ DOGE คือการลดกฎระเบียบที่เกินความจำเป็น และลดการใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง รวมถึงปรับโครงสร้างหน่วยงานของรัฐบาลกลาง ซึ่งการปฏิรูปเหล่านี้ค่ะจะกระทบกับผลประโยชน์ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งอาจนำไปสู่การยุบรวมหรือการลดอำนาจของหน่วยงานรัฐบาลกลางทำให้เกิดความไม่สมดุลในผลประโยชน์ที่มีอยู่ และนอกจากนี้ค่ะความแตกต่างในหลาย ๆ นโยบายระหว่างสองพรรคการเมืองในสหรัฐ อาจทำให้การฟ้องร้องครั้งนี้ กลายเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการเมือง โดย DOGE ค่ะถูกมองว่าเป็นโครงการที่มีการวางแผนไม่รอบคอบอยู่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับคำถามและอุปสรรคที่มากขึ้น ณ วันที่ 20 มกราคม 2025 ค่ะ ราคา Dogecoin อยู่ที่ 0.34 ดอลลาร์ ลดลงถึง 0.05%จากวันก่อนหน้าค่ะ ราคาที่สูงสุดในวันนั้นอยู่ที่ 0.39 ดอลลาร์ และในระยะเวลา 24 ชั่วโมง ปริมาณการซื้อขายของ Dogecoin สูงถึงประมาณ 8.1 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวในตลาดที่คึกคัก และตั้งแต่ทรัมป์กล่าวว่าจะทำให้เท็กซัสเป็นศูนย์กลางการขุดบิตคอยน์และคริปโตของโลก ความคิดที่จะไปเยือนเท็กซัสก็เริ่มปลูกฝังขึ้นในใจค่ะ และในที่สุดความคุ้มค่าของการใช้พลังงานต่ำของเครื่องขุด Dogecoin ทำให้เราตัดสินใจไปสำรวจเมืองคริปโตที่เท็กซัสและเซาท์แคโรไลนา เมื่อไปถึงที่นั่นค่ะ เราได้ค้นพบว่าปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเครื่องขุดบิตคอยน์เมื่อไปถึงที่นั่นค่ะ เราได้ค้นพบปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง เครื่องขุด Dogecoin สามารถใช้เป็น leverage ในการขับเคลื่อนเครื่องขุดบิตคอยน์ได้ ซึ่งคุณอาจสงสัยว่านี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
จากอัตราแลกเปลี่ยน Dogecoin ที่ 0.37 ดอลลาร์ การซื้อกำลังขุด 1G จะมีต้นทุนเพียง 0.36 ดอลลาร์ต่อวัน แต่ผลตอบแทนสามารถสูงได้ถึง 3.14 ดอลลาร์ต่อวัน หากซื้อเครื่องขุดทั้งหมด ค่าพลังงานจะเพิ่มขึ้นเป็น 5.73 ดอลลาร์ แต่ผลตอบแทนรายวันจะสูงถึง 50 ดอลลาร์ ซึ่งมีอัตราผลตอบแทนเกือบ 10 เท่า โดยในขณะเดียวกัน การที่ Litecoin มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เครื่องขุด Dogecoin มีพื้นที่ในการทำกำไรเพิ่มมากขึ้น ขุด Dogecoin ได้ Litecoin กลายเป็นขุด Dogecoin แล้วได้กำไรเพิ่ม จนถึงปัจจุบันเราได้วางแผนจำหน่ายผลิตภัณฑ์มาแล้ว 8 รุ่น โดยรุ่นแรกได้เริ่มวางขายเมื่อวันที่ 19 ของเดือนนี้ และเริ่มสร้างผลกำไรเมื่อวานนี้
ปัจจุบันเครื่องขุด Dogecoin ค่ะสามารถให้ผลตอบแทนได้ถึง 10 เท่า ลงทุน 5 ดอลลาร์ แต่สามารถทำกำไรได้ถึง 50 ดอลลาร์ต่อวัน ในขณะที่เครื่องขุดบิตคอยน์ที่ลงทุน 5 ดอลลาร์ กลับทำกำไรได้แค่ 8 ดอลลาร์เท่านั้น และความแตกต่างในผลกำไรนี้ทำให้ผู้คนเริ่มทดลองใช้ผลตอบแทน ความแตกต่างในผลกำไรนี้ค่ะทำให้ผู้คนเริ่มทดลองการใช้ผลตอบแทนจากเครื่องขุด Dogecoin เพื่อจ่ายค่าไฟของการขุดบิตคอยน์ เพื่อทำให้การขุดบิตคอยน์เป็นการขุดแบบไม่มีต้นทุน ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่หากคำนวณแล้วค่ะ มันจะกลับกลายเป็นทางที่เลือกที่จะสามารถทำได้จริง แม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือผู้เล่นเก่า ก็สมควรที่จะศึกษาปรากฏการณ์ของเครื่องขุด Dogecoin นี้ ในโลกของคริปโตค่ะ โอกาสมักจะมอบให้กับผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอ
เมื่อเร็วๆนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมระงับการดำเนินการทางกฎหมายกับ TikTok ในช่วง 75 วันข้างหน้า ซึ่งถือเป็นการให้เวลามากขึ้นในการเจรจาเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาความเป็นส่วนตัวและข้อมูลและความปลอดภัยของประเทศ ตามรายงานจาก CME FedWatch เครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของการปรับอัตราดอกเบี้ยพบว่าความน่าจะเป็นที่ธนาคารกลางสหรัฐจะคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนมกราคมอยู่ที่ 2.5% โดยมีความน่าจะเป็นเพียงแค่ 0.5%ที่อัตราลดดอกเบี้ยจะลดลง 25 จุด แดนสมิธนักวิเคราะห์ข้อมูลจาก Blockworks ได้โพสต์บน X โดยระบุว่า Solana DEX ทำลายสถิติการทำธุรกรรมรายวันสูงที่สุด โดยมีมูลค่าการทำธุรกรรมในวันเดียวถึง 33,600 ล้านดอลลาร์ Hunter Horsey CEO ของ Bitwise ได้โพสต์ใน X โดยระบุว่า Lost UI Brick ผู้ก่อตั้ง Silk Road กำลังจะได้รับการปล่อยตัว และกล่าวว่านี้เป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่ของอิสระใน Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีในอเมริกา ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอนออกจากเรือนจำในกรุงโซลเพื่อเดินทางไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการพิจารณาคดีการถอดถอนที่กำหนดจัดขึ้นในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในวันนี้
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของเราและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ และมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิง ให้กับสินทรัพย์ของเรา เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ